เนี่ยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ที่ชนะการประมูลและจะเป็นเอกชนผู้ได้รับสัมปทานไปคือบริษัทนี้แน่นอน ยังไงก็เป็น BEM Process อยู่แค่การรอที่จะเสนอร่างสัญญาร่วมทุนให้ครม.อนุมัติ และมันจะเกิดขึ้นหลังจากคดีถึงที่สุด
นั่นหมายความว่ามันต้องราบรื่นมากนะเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนที่ประมูลได้จะไม่ขาดคุณสมบัติ แล้วครม.ต้องพิจารณา แล้วถ้าหากครม.พิจารณา
ใช่
แล้วคนที่ประมูลได้ขาดคุณสมบัติ มันจะย้อนกลับมาที่ครม.นะสิ
นี่ก็เลยว่าใกล้แล้วจริงหรือ <laughs> จริงๆอาจจะบอกแบบนี้รถไฟฟ้าสายสีส้มใกล้ความจริงแล้วค่ะก็อันนี้เป็นแหล่งข่าวเขาบอกมาแต่ว่ามันจะใกล้ความจริงจริงๆนะหรือเหตุผลอะไรถึงบอกว่าใกล้ความจริงให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ
<laughs> โอ้
คือณขณะนี้ฝั่งตะวันออกเนี่ยก่อสร้างเนี่ย 100% ละเสร็จละ
เออเสร็จแล้ว
แล้วก็ตอนนี้จ่ายค่า maintenance อย่างเดียวเลยไปเปล่าๆเลยจ่ายทิ้งเพื่อรอจะเดินระบบกันตลอดทั้งสายพ่อค้าสายตะวันตกที่ยังไม่ได้เอกชนร่วมทุนยังไม่ได้เซ็นสักแกลกเลยเนี่ยนะคะ
อ่า เออแต่ว่าเธอทางนั้นน่ะเสร็จแล้วแต่ทางนี้ยังไม่ได้สร้างเลยเหรอ
ใช่ยังไม่ได้สร้างเลย
แต่ว่าไม่ได้ไอ้ทางที่ยังไม่สร้างเนี่ยมันไปผูกติดกับสัญญาเดินรถไง
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าทางนั้นจะเสร็จแล้วก็เดินรถไม่ได้อยู่ดี
เอาล่ะแต่อย่าเพิ่งหมดความหวังไปมันใกล้แล้วค่ะพามาดูกันก่อน <laughs> อย่าเพิ่งหมดความหวังไปใกล้แล้วนะคะ คือที่บอกว่าใกล้แล้วเนี่ยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ที่ชนะการประมูลและจะเป็นเอกชนผู้ได้รับสัมปทานไปคือบริษัทนี้แน่นอนยังไงก็เป็น BEM นะทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนตอนนี้
อืมอืม
process อยู่แค่การรอที่จะเสนอร่างสัญญาร่วมทุนให้ครม.อนุมัติ
ค่ะ
และมันจะเกิดขึ้นหลังจากคดีถึงที่สุดบางคนบอกอ้าวมันยังมีคดีอยู่คดีมันจะถึงที่สุดแล้วค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะว่า3คดีก่อนหน้า
ยกฟ้อง
ประมูลครั้งที่1 ยกฟ้อง
อืมยกฟ้อง
แล้วก็
ประกวดราคายกเลิกการประกวดราคาไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ยกฟ้องไปแล้ว
ยกฟ้องค่ะ
นี่ค่ะคดีสุดท้ายนะคะที่รอการวินิจฉัยโดยศาลปกครองสูงสุดเท่านั้นนะคะก็คือทางด้านของ
อืม
BTSC เนี่ยไปร้องว่าการประมูลครั้งที่2เนี่ยซึ่งตัดเรื่องคุณสมบัติเกณฑ์กันใหม่
อืมอืมก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ชอบด้วยกฎหมายรอแค่คดีสุดท้ายตรงนี้
เอ้ยแต่ดิฉันคุ้นๆว่าเหมือนกับว่ามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ประมูลได้จะขาดคุณสมบัติไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราต้องรอดูอันนี้คือ
<laughs> ปวดหัว
หนึ่งคดีนะคะ
ค่ะ
BTSC เนี่ยคือโจทก์ผู้ฟ้องไปนะคะและรอตรงนี้วันไหนเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งว่าศาลปกครองสูงสุดจะชี้ทีนี้ค่ะพามาดูนิดนึงก่อนหน้านี้เนี่ยความขยับในปีที่แล้วจนถึงปีนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมอืม
14 มีนาคม 66 เนี่ยกระทรวงคมนาคมเคยได้ถอนเรื่องนี้คือมีคนเสนอเข้ามาแล้วก็ถอนเรื่องนี้ออกไปก็คือเสนอผลการคัดเลือกเอกชนไปก่อน
อืมอืมอืม
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นว่าอย่าพึ่งเลย
ค่ะ
รอให้คดีแล้วเสร็จก่อน
ค่ะ
ถัดมา 8 กุมภาพันธ์ 67 อันนี้หมาดๆเลยนะคะครม.เนี่ยอนุมัติหลักการค่ะ2เรื่องเกี่ยวข้องกับที่ดินที่จะต้องใช้ก็มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินเพื่อจะเวนคืน
ค่ะ
แล้วก็พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะดำเนินการอันนี้ครอบคลุม 29 แขวง 11 เขตนะคะ จะต้องเวนคืนที่เนี่ย380 แปลง หรือถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างอีก 400 หลัง
ค่ะ
และสีเหลืองด้านล่างเนี่ยคือการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะที่บอกว่าใกล้แล้ว หากเป็นเช่นนี้และศาลได้มีการวินิจฉัยเขาวางแผนไว้แบบนี้ว่าเมษา67เนี่ยน่าจะมีการลงนามสัญญากับเอกชน ผู้ชนะการประมูลก็คือ
ค่ะ
BEM
เริ่มก่อสร้างพฤษภา67ถึงเมษายนปี73
ค่ะ
แล้วก็ให้บริการปี73คุณนิชนันบอกว่าใกล้แล้วนี่ดิฉันว่าตรงนี้เนี่ยอาจถ้าหากเป็นแบบนี้จริงๆนั่นหมายความว่ามันต้องราบรื่นมากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ประมูลได้จะไม่ขาดคุณสมบัติ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วครม.ต้องพิจารณาและถ้าหากครม.พิจารณาแล้วคนที่ประมูลได้ขาดคุณสมบัติมันจะย้อนกลับมาที่ครม.นะสิ
ใช่ ถูกต้องนี่ก็เลยว่าใกล้แล้ว จริงหรือ <laughs> จริงๆอยากจะบอกแบบนี้เพราะอันนั้นเนี่ยคือคดีที่
<laughs> โอ้ อ่ะ
BTSC เนี่ยเป็นโจทก์ร้องไปยังศาลปกครองนะคะแต่ว่าคดีหรือว่าความเคลือบแคลงมันเหมือนจะไม่ได้จบแค่นั้นหากจดจำกันได้ย้อนไปก่อนหน้านี้ DSI ลุกขึ้นมาดูแลเรื่องนี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะจ่อไว้ว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นจะมีการฮั้วประมูลหรือไม่ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงคมนาคมไปแล้วนะคะแล้วก็ส่งหนังสือไปถึงผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยด้วย
ให้ตรวจสอบขั้นตอนและกระบวนการคัดเลือกเอกชนที่เข้าร่วมในโครงการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยคือบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์
ใช่ ใช่ค่ะ สาเหตุ
กระบวนการคัดเลือกอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยเฉพาะกรณีของการไม่ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เสนอราคา
ถูกต้องก็เหลือแค่2บริษัท BEM และ ITD แหล่งข่าวจากกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นบอกว่าตรวจสอบค่ะว่าพบคณะกรรมการคัดเลือกไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เสนอราคาโดยแจ้งว่าในเมื่อมีผู้เสนอราคาเพียง2รายแต่กลับไม่ตรวจสอบคุณสมบัติมีหนำซ้ำยังพบว่า1ใน2รายมีประเด็นปัญหาเรื่องของคุณสมบัติด้วยจึงถือเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้ ถ้าจะซวยก็คือคณะกรรมการคัดเลือกที่เขาส่งหนังสือไปถ้า
น่าจะโดนประมาณนั้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากมีการชงเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.
ขออภัยค่ะถ้าจะโดน
BEM จะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าครม.จะมีการพิจารณาหรือไม่มันอยู่ที่คนชงด้วย
ต้องแล้วแต่ ค่ะ
คือถ้าคนชงเนี่ยเอาเข้าสู่ที่ประชุมครม.ก็จะเป็นสัญญาณละว่าสุดท้ายแล้วรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยก็คือจะเดินหน้าโดยไม่สนใจคดีที่อยู่กับ
ค่ะ
EDSI
ใช่อันนี้แหละนะคะก็ต้องมาดูค่ะว่ามันจะใกล้ความจริงแล้วจริงหรือไม่
เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามองกันว่าสายสีส้มที่คาราคาซังอยู่ถึงแม้ว่าปีกหนึ่งจะสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าอีกปีกหนึ่งเนี่ยคือเสร็จแล้วก็ยังไม่สามารถเดินรถได้เพราะต้องสร้างอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จ
ค่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เสร็จเนี่ยจะไปผูกรวมกับคนที่จะให้บริการเดินรถทั้งสาย
ตลอดเส้นใช่
เหนื่อยนะคะอ่ะรอลุ้นกันเพราะว่าจริงๆคาดกันว่าพอได้รัฐบาลชุดใหม่ก็จะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้น
ค่ะ